สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องหมากฝรั่ง xylitol นะคะ หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินได้เห็นในโฆษณาเนาะว่ามีหมากฝรั่งที่มีส่วนผสมของ xylitol เนี่ยนะคะ จะเป็นหมากฝรั่งที่ไม่ทำให้เกิดฟันผุเหมือนหมากฝรั่งชนิดอื่นนะคะ นอกจากจะไม่ทำให้เกิดฟันผุเหมือนหมากฝรั่งชนิดอื่นเนี่ยยังสามารถป้องกันการเกิดฟันผุได้ด้วยนะคะ แล้วจะต้องกินยังไงนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการที่ป้องกันฟันผุได้นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ เริ่มนะคะ xylitol เนี่ยนะคะ จริงๆมันไม่ได้มีอยู่แค่ในหมากฝรั่งนะคะ มันมีอยู่ในอย่างอื่นด้วยนะคะ เช่นยาสีฟันนะคะ หรือว่าน้ำยาบ้วนปากอะไรแบบนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดในประเด็นของหมากฝรั่ง xylitol แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือเป็น guideline ของ CAMBRA นะคะ ก็คือเขาก็จะมีการประเมินเนาะ เวลานั้นเขาจะมีการประเมินคนไข้นะคะว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุเป็นแบบไหนนะคะ low นะคะก็คือต่ำใช่ไหมคะmoderate ก็คือปานกลาง แล้วก็ high ก็คือสูง หรือ extreme ก็คือสูงมากใช่ไหมคะ ทีนี้พอก่อนหน้าเนี่ยก็คือเขาก็จะมีการแบ่งมาแล้วว่าคนไหนปานสูงปานกลางต่ำ แล้วทีนี้ ในแต่ละระดับเนี่ยจะต้องมีการ ให้ intervention ก็คือการจัดการอย่างไรนะคะ เช่นจะต้องมีการนัดมาตรวจซ้ำ เช่น recare exam นะคะ ต้องนัดมาตรวจซ้ำนะคะ ทุกกี่เดือนนะคะ หรือว่าถ่ายภาพรังสีเอ็กซเรย์ไหมนะคะ ต้องตรวจน้ำลายไหมนะคะ ฟลูออไรด์เนี่ยต้องให้ไหมนะคะ อายุ 6 ปีขึ้นไปให้ฟลูออไรด์แบบไหนในคนไข้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุสูงปานกลางต่ำนะคะ ซึ่งประเด็นเลยก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ มันมี เรื่องของ ไซลิทอลนะคะ เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นได้ว่าแม้แต่ใน guideline นะเขายังมีระบุเรื่องของไซลิทอลนะคะ ก็คือไม่ว่าคนไข้จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุสูงปานกลางต่ำอย่างเงี้ย ก็จะมีการพิจารณาเรื่องการให้ไซลิทอลเนี่ยประกอบด้วยนะคะ ในที่เนี้ยถ้าใครอยากรู้เรื่องว่าดูยังไงว่าเป็นสูงปานกลางต่ำจริงๆหมอเคยพูดไปในคลิปแทรกเรื่องว่า กินยาสีฟันกินได้ไหมอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าใครอยากให้มาพูดซ้ำแยกเป็นอีกคลิปก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดนะ แต่วันนี้ก็คือรูปนี้เราจะชี้ประเด็นให้ดูว่าไซลิทอลนะมันสำคัญนะ แม้แต่ใน guideline นะคะว่าเขายังมีการพิจารณาหนึ่งในนั้นก็คือเป็นการให้ไซลิทอลนะคะ เช่น คนไข้ที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยไม่ว่าจะอายุ 6 ขวบหรือน้อยกว่า 6 ขวบเนี่ย optional ก็คือจะทานไซลิทอลก็ได้หรือไม่ก็ได้นะคะ ปานกลางเนี่ยก็คือถ้าอายุ 6 ปีขึ้นไปนะคะ ให้ได้รับไซลิทอล 6-10 กรัมต่อวัน ถ้าน้อยกว่า 6 ปีก็จะเป็นไซลิทอลไว้ ก็คือน่าจะเป็นแบบ ผลิตภัณฑ์ไซลิทอลที่ใช้เช็ดอะไรหมอก็ไม่แน่ใจไม่เคยเห็นในท้องตลาดบ้านเราเนาะแต่ว่าถ้าเป็น6แต่ว่าถ้าสมมติเป็น 6 ปีขึ้นไปก็ 6-10 กรัมพูดไปแล้วเนาะ หรือว่าใน caregiver ก็คือผู้ดูแลเนี่ย ผู้ดูแลเด็กก็คือให้เคี้ยว 2 stick of gum ก็คือหมากฝรั่ง 2 อัน เป็นเวลา 4 ครั้งต่อวันอะไรแบบเนี้ย ความเสี่ยงสูง high ก็จะได้อายุ 6 ปีขึ้นไปก็ 6-10 ครั้งต่อวันเหมือนกันอ่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวมาพูดคร่าวๆก่อนชี้ให้เห็นนะคะว่ามันสำคัญนะ แม้แต่ใน guideline ยังมีการพูดถึงนะคะ เนี่ยค่ะ CAMBA Clinical Guideline นะคะ recommend the use of xylitol to control cariogenic bacteria นะคะ ก็คือ เขาให้ใช้ไซลิทอลในการ ควบคุมเชื้อที่ก่อให้เกิดฟันผุนะคะ S. mutans จริงๆ เชื้อที่ทำให้เกิดฟันผุมันก็มีหลายชนิดนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อ Streptococcus mutans นะคะ ในคนไข้ที่มีอายุ 6 ปีขึ้นไปนะคะ ที่มีความเสี่ยงระดับ moderate to extreme risk นะคะ ก็คือมีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุระดับปานกลางถึงระดับรุนแรงนะคะ ก็คือเมื่อกี้อย่างหน้าเมื่อกี้เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าอายุต่ำกว่า 6 ปีมันจะเป็น optional นะคะ ในคนไข้ที่มีความเสี่ยงต่ำ optional คือ ก็ได้หรือไม่ก็ได้นะคะ แต่ว่า เอ้ยโทษทีค่ะ ก็คือในส่วนใหญ่ในเด็กที่อายุต่ำกว่า 6 ปีอ่ะมันจะได้ในรูปของ wipe นะ แบบพอเขายังควบคุมการเคี้ยวการกลืนไม่ได้นะคะ แต่ว่าในคนที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น 6 ปีหรือ 6 ปีขึ้นไปหรือต่ำกว่า 6 ปีเนี่ยนะคะต่ำกว่า 6 ปีก็ได้เป็น xylitol ไว้หรือว่าอายุสูงกว่า 6 ปีเนี่ยแต่มีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุต่ำเนี่ยจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ในคนที่มีความเสี่ยง moderate high extreme นะคะ ตั้งแต่ปานกลางถึงสูงเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ไซลิทอลนะคะ ในการยับยั้งเชื้อ ก่อนอื่นเรามาพูดก่อนนะคะ เรื่องปัจจัยที่ทำให้เกิดฟันผุนะคะ การจะเกิดฟันผุนะคะ ฟันผุภาษาอังกฤษก็คือคำว่า caries นะคะ caries เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะ เกิดจากการผสมกันระหว่าง 3 ปัจจัยนะคะ 1 ก็คือ แบคทีเรียนะคะ แบคทีเรียนะคะ โดยแบคทีเรียที่พูดไปแล้วกี้นี้นะคะ ส่วนใหญ่แบคทีเรียส่วนใหญ่นะคะ ที่ทำให้เกิดฟันผุก็คือ S. mutans นะคะ Streptococcus mutans นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ diet diet แปลว่าอาหารนะคะ อาหารทำให้เกิดฟันผุได้อย่างไรนะคะ อาหารที่ทำให้เกิดฟันผุนะคะ ก็คือจะเป็นอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำตาลนะคะ อย่างไซลิทอลก็เป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าแบคทีเรียไม่สามารถย่อยได้นะ ก็เลยแบบว่าทานแล้วไม่ทำให้เกิดฟันผุ ส่วนเรื่องรายละเอียดกลไกเดี๋ยวพูดอีกทีนะคะ แล้วนอกจากเรื่องของน้ำตาลเนี่ยนะคะ รับประทานอาหารที่มีน้ำตาลแล้วก็ยังขึ้นกับความถี่ในการกินด้วย frequency of eating นะคะ ก็คือยิ่งกินถี่ยิ่งกินบ่อยนะคะยิ่งกินถี่ยิ่งกินบ่อยเนี่ยก็จะทำให้ คือ ถ้าอยากรู้เรื่องกลไกการเกิดฟันผุชัดๆเนี่ยต้องไปฟังคลิปนะเรื่องยาสีฟันที่มีผสมของฟลูออไรด์นะมีรูปบรรยายชัดเจนแต่ในที่นี้ก็จะพูดก่อนว่า ก็คือยิ่งเราทานอาหารที่ถี่บ่อยๆเนี่ยนะคะทำให้ แบคทีเรียเนี่ยมันมาย่อยน้ำตาลบ่อยบ่อยๆปุ๊บ pH นะคะ pH ในช่องปากเราเนี่ยมันก็จะมีความเป็นกรดใช่ไหมแบคทีเรียย่อยน้ำตาลได้กรดยิ่ง pH มีความเป็นกรดเนี่ยก็จะทำให้กรดมันละลายผิวเคลือบฟันของเราทำให้เกิดฟันผุนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่กินบ่อยอย่างเงี้ยพอเราดื่มน้ำเปล่าตามหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เพิ่มความเป็นเบสหรือความเป็นกลางขึ้นมาทำให้ดึง pH ขึ้นนะ ทีนี้เคลือบฟันเราเงี้ยก็จะไม่โดนกัดกร่อนโดยกรดอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่ค่อยเกิดฟันผุดังนั้นนะคะปัจจัยสำคัญนะคะนอกจากแบคทีเรียแล้วยังต้องมีเรื่องของอาหารนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลนะคะต้องดูว่าเป็นน้ำตาลชนิดไหนนะคะแล้วก็ความถี่ในการกินยิ่งกินบ่อยยิ่งกินถี่ยิ่งฟันผุนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือต้องมีฟันใช่ไหมฟันจะผุก็ต้องมีฟันแค่นั้นเองขอพูดแทรกหน่อยนะคะ
คือเมื่อ 1 เดือนก่อนอ่ะมีคนไข้เนาะเป็นวัยรุ่นนี่แหละมาตรวจจะจัดฟันนะคะก็พอนอนบนเตียงปั๊บอ้าปากมาปรากฏว่าน่าเกลียดมากอ่ะคือแบบมีหมากฝรั่งอยู่ในปากอ่ะคือตอนนั้นรู้สึกโกรธมากอ่ะคือก่อนมาหาหมอเนี่ยควรแปรงฟันมาเนี่ยไม่แปรงก็ว่าแย่แล้วอ่ะคือแบบ คือหมอชินกับความสะอาดนะต่อให้เป็นหมอฟันเนี่ยเห็นปากคนไข้มาหลายคนนะก็ช่วยแปรงฟันมาหน่อยเนาะแบบคือมันอย่าคิดว่าฟันทุกคนจะสกปรกเหมือนฟันตัวเองนะคะก็แบบแปรงฟันมาหน่อยคือแบบเปิดปากมามีหมากฝรั่งอย่างเงี้ยนะแล้วแบบ ก็เลยบอกว่าให้ไปคายออกก่อนนะคะแล้วแบบฟันก็ผุเต็มปากเลยนะคะมีฟันผุทะลุโพรงประสาทฟันหลายซี่เนาะแล้วคิดดูว่า ปัจจัยการเกิดฟันผุคืออะไรนะคะก็คือการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลนะคะแล้วบ่อยๆอย่างเงี้ยเราคิดดูว่าหมากฝรั่งอันนั้นเป็นสีม่วงมันไม่ใช่หมากฝรั่งไซลิทอลแน่นอนนะคะก็คือยิ่งแบบ ฟันก็ผุอยู่แล้วเนาะแล้วก็ยังเคี้ยวหมากฝรั่งตลอดเวลาอย่างเงี้ยคิดดูถึงขั้นมาหาหมอยังไม่คายหมากฝรั่งออกอะเนาะมันก็จะยิ่งแบบไปกันใหญ่เนาะฟันมันก็เลยหรือว่าจริงๆอะพอเขามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยทำให้ฟันผุขนาดนี้นะคะก็แบบ ไม่แน่ใจว่าที่เคี้ยวเพราะว่ายังไงเพราะว่าตัวเองมีกลิ่นปากหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะแต่จะบอกว่ายิ่งทำอย่างเงี้ยเนาะฟันก็ยิ่งจะผุนะคะมันเหมือนแบบ มันเหมือน <laughs> เหมือนมีหนูตายอย่างเงี้ยมีหนูตายอยู่ในปากอะแต่ไม่เอาหนูออกอะค่ะแล้วฉีดสเปรย์ดับกลิ่นอะมันก็ มันอะคิดตามมันช่วยไหม มันก็ช่วยนิดๆหน่อยๆอะค่ะ แต่สุดท้ายแบบหนูมันก็ยังตายอยู่ในนั้นนะเข้าใจไหม อ่ะเดี๋ยวพูดต่อเนาะ
อ่ะก็คือจากที่พูดไปเล่าให้ฟังเรื่องของคนไข้เคสกี้เนี่ยนะคะ เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการที่เราเคี้ยวหมากฝรั่งธรรมดานะคะแบบน้องคนกี้เนี่ยก็ยิ่งมีแต่จะทำให้เกิดฟันผุเนาะเพราะว่าหมากฝรั่งอ่ะมันก็มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ แล้วก็ เคี้ยวเนี่ยเป็นเวลานานนะคะ มันก็จะยิ่งแต่จะทำให้เกิดฟันผุนะคะ แต่ทำไมนะคะทำไมการที่พอเป็นหมากฝรั่งไซลิทอลแล้วฟันมันถึงจะไม่ผุนะคะ เพราะว่าไซลิทอลเนี่ยนะคะ มันสามารถลดจำนวนของ มันมีกลไกในการลดจำนวนของแบคทีเรีย Streptococcus mutans นะคะ คืออย่างที่บอกไปว่าจริงๆเชื้อที่ทำให้เกิดฟันผุเนี่ย มันมีหลายตัวนะคะ แต่เด่นๆก็จะมี Streptococcus mutans แล้วก็ ตัวไซลิทอลจริงๆอ่ะก็ไม่ได้จะยับยั้งแต่ตัว S mutans นะคะ แต่ว่าที่เขาศึกษากันส่วนใหญ่ก็คือจะศึกษาต่อ S mutans เนาะ นะคะ ก็คือ กลไกแรกนะก็คือพวกแบคทีเรียนะคะที่อยู่ในคราบ plaque นะคะ มันไม่สามารถย่อยไซลิทอลได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ น้ำตาลชนิดอื่นเนี่ยแบคทีเรียมันย่อยได้นะคะ พอไม่สามารถย่อยไซลิทอลได้นะคะ ก็จะไม่เกิดกรดนะคะ ก็เลยทำให้ไม่เกิดฟันผุเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยแบคทีเรียมันอยู่ใน plaque เพราะฉะนั้นถ้าเราแปรงฟันดีนะคะ ไม่มี plaque ฟันก็จะไม่ผุเนาะ ข้อ2นะคะก็คือ ไซลิทอลเนี่ยนะคะ จะเข้าไปเนี่ย incorporate into the cell of MS เข้าไปในที่เซลล์ของแบคทีเรียนะคะ ผ่านกลไกตืดๆและสุดท้ายเนี่ย the result นะคะ ผลก็คือ this result in inhibition both growth and acid production ก็คือเป็นการยับยั้งการเจริญเติบโตและการสร้างกรดของแบคทีเรียนะคะ นอกจากนี้นะคะ กลไกที่ 3 ก็คือStreptococcus mutans เนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ย มันสามารถดื้อต่อไซลิทอลได้ แต่ว่าไอตัวสายพันธุ์ที่ดื้อเนี่ย มันจะมีความรุนแรงน้อยในช่องปากนะคะ ก็คือสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงกับช่องปากเนี่ยก็ยังไม่ดื้อเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือไซลิทอลเนี่ยมันจะไปเพิ่มความเข้มข้นของแอมโมเนีย แล้วก็ amino acid ใน plaque นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เนาะก็คือ ฟันจะผุได้ก็คือแบบ pH เนี่ยในช่องปากมันต้อง drop ไปต่ำกว่า 5.5 นะคะ แต่การที่ไซลิทอลมันเพิ่มความเข้มข้นของแอมโมเนียหรือ amino acid นะคะ ที่เป็นเบสเนี่ย พอเพิ่มความเป็นเบส มันทำให้ pH ไม่ drop ไปเป็นกรดอะเข้าใจไหมมันเป็นการ neutralizing plaque นะคะทำให้แบบว่าลดความเป็นกรดลงนะคะ ฟันก็เลยไม่ผุเนาะ แล้วเราจะต้องกินเป็นปริมาณเท่าไหร่นะคะ ถึงจะป้องกัน การเกิดฟันผุได้นะคะ ก็คือเนี่ยเขาบอกว่า xylitol เนี่ยเป็น dose dependent นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณด้วย ถ้าเรากินปริมาณไม่ถึงเนี่ยนะคะ ก็จะไม่มีฤทธิ์ในการป้องกันฟันผุนะคะ โดยที่ปริมาณเนี่ย ปริมาณที่น้อยที่สุดที่จะทำให้เกิดผลนะคะ บน plaque biofilm เนี่ยอยู่ที่ 5-6 กรัมต่อวันนะคะ โดยกินแบ่งเป็น 3-4 โดส ก็คือ 3-4 ครั้งนะคะ โดยที่เวลาเคี้ยวแต่ละครั้งนะคะ ต้องนานกว่า 5 นาทีนะคะ หรือประมาณ 5-10 นาทีในแต่ละครั้งนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว 5-6 กรัมต่อวันเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ ดูบนฉลากค่ะ ว่าฉลากเนี่ยเขาเขียนไว้นะคะว่าเท่าไหร่นะ นี่ขอโทษมันมีรอยปากกามาแล้ว เพราะว่าอัดมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเสียงนะคะ ก็คือ บนฉลากเนี่ยก็เขียนไว้นะว่าควรบริโภคครั้งละ 2 เม็ดวันละ 4 ครั้งนะคะ นาน 5 นาที แล้วก็อย่าลืมดูนะคะคำเตือนไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคฟีนิลคีโตนูเรียนะ หลายคนอาจจะงงเพราะว่าตรงข้อมูลโภชนาการเนี่ยหน่วยบริโภคนะคะ 2 เม็ดมี 3 กรัม แล้วถ้าอย่างเงี้ย 4 เม็ดก็ 6 กรัม แล้ว4ทำไมให้กินตั้ง 2 เม็ดวันละ 4 ครั้ง ก็คือกรัมในที่นี้อาจจะเป็นกรัมของหมากฝรั่งนะคะ ไม่ได้เป็นกรัมของไซลิทอลนะคะ ในหมากฝรั่งก็อาจจะมีสารประกอบอื่นเนาะ ที่ไม่ใช่เฉพาะไซลิทอลอย่างเดียวนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็ ดูสังเกตนะคะว่าเขาให้เคี้ยวนาน 5 นาทีขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องขากรรไกรนะคะ เจ็บปวดขากรรไกรเนี่ยนะคะ อาจจะเปลี่ยนจากการเคี้ยวหมากฝรั่งไซลิทอลนะคะ เปลี่ยนเป็นไปใช้ในรูปแบบของลูกอมแทนนะคะ เพื่อลดปัญหาของข้อต่อขากรรไกรนะคะ ถึงหมอจะชอบพูดว่ากินนะคะ แต่จริงๆเนี่ยหมากฝรั่งนะคะ ก็คือเคี้ยวแหละค่ะ เราก็คายทิ้งเนาะในที่นี้เนาะ ให้มันแบบค่อยๆดูดซึมไปเองนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นงานวิจัยนะคะ ที่ทำโดยคนไทยเนาะ เป็นการศึกษาประสิทธิผลของการใช้หมากฝรั่งไซลิทอลนะคะ ในระยะสั้นเนาะ ซึ่งในที่เนี่ยเห็นไหม เขาก็ใช้เป็นยี่ห้อไซลิทอลของลอตเต้เลยแบบที่เรา แบบในฉลากกี้นี้นะคะ ซึ่งเขาก็ให้เคี้ยวนะคะ 2 ชิ้นนะคะ เป็นเวลา 10 นาทีนะคะ 6 ครั้งต่อวันนะคะ อาจจะเยอะกว่าบนฉลากกี้นี้หน่อยนะคะ คืออันนี้เขาแบบเป็นงานวิจัยเพื่อทดลองเปรียบเทียบ ก็คือถ้าถามว่ากินเท่าไหร่ก็ กินไปตามฉลากนั่นแหละค่ะ ก็อันนี้ก็ให้ดูว่าจริงๆแล้วอ่ะบางคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเคี้ยวอะไรต้องวันละ 2 เม็ด 4 ครั้งนะคะ แบบบริษัทเขาอยากให้ผู้บริโภคบริโภคให้หมดเร็วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นการตลาดหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเพราะว่าไซลิทอลเป็น dose dependent นะคะ ต้องรับประทานให้ถึงโดสนะคะ ให้ทานตามปริมาณที่เขาแนะนำนะคะ แต่อย่ามากเกินไปนะคะ เพราะมากเกินไปก็มีผลเสียเนาะเพราะแบบ xylitol อ่ะมันก็เป็นเหมือนพวกไฟเบอร์นะคะ ก็ ทานเยอะเนี่ยจะทำให้มีปัญหาต่อระบบพวกระบบขับถ่ายลำไส้นะคะ อาจจะเกิดอาการท้องเสียนะคะ แล้วก็เกิด คลื่นไส้อะไรแบบนี้ได้นะคะ โดยที่ปริมาณที่จะทำให้เกิดอาการพวกนี้นะคะ อยู่ที่ เมื่อโดสเนี่ยอยู่ที่ 40-50 กรัมต่อวันนะคะ ก็ไม่รู้เนาะว่ามันคือเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเม็ดหนึ่งที่เนี่ยมี 3 กรัม แต่มันก็ไม่ใช่ปริมาณไซลิทอลทั้งหมด ก็ถ้าจะ ปริมาณไซลิทอล 40-50 กรัมต่อวันเนี่ย ก็คือน่าจะกินเป็นแผงอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็นะคะ ก็ทานตามฉลากนะคะ ดีที่สุดเนาะ ต่อมานะคะจะพูดถึงเรื่อง Mother Child Transmission of Salivary S Mutans ขอย้อนความกลับไปนะคะถึงเนี่ยตรงนี้นะคะที่ Canberra เขาแนะนำเนี่ย ที่บอกไปแล้วว่ามันจะมีตัว caregiver ใช่ไหมคะ เขามีแนะนำให้ caregiver ก็คือผู้ดูแลเนี่ยนะคะรับประทานไซลิทอลด้วย ผู้ดูแลคือจะเป็นผู้ดูแลเด็กนะคะ รับประทานไซลิทอลด้วยทำไมต้องผู้ดูแลจะต้องรับประทานนะคะ เพราะว่าในเด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีอะค่ะภูมิคุ้มกันเด็กเนี่ยจะยังไม่ดีพอเนาะแล้วทีนี้ เด็กที่อายุน้อยเนี่ยก็คืออาจจะได้รับเชื้อ แบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคฟันผุนะคะ Streptococcus mutans นะคะจากผู้ปกครองจากแม่นะคะ เช่นมีการกอดหอมจูบนะคะ หรือการใช้ภาชนะร่วมกันนะคะ เช่นแม่แบบต้องเป่าข้าวให้ลูกอย่างเงี้ยก็จะทำให้เชื้อแบคทีเรียจากแม่ไปสู่ลูกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงแนะนำนะคะว่าให้ caregiver ก็คือผู้ดูแลเด็กเนี่ยก็คือควรจะรับประทานไซลิทอลด้วยนะคะ เนี่ยเขาก็มีงานวิจัยออกมาว่า pregnancy นะคะ can be ก็คือคนท้องเนี่ยเหมาะสมนะคะ เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเป็นการลดการถ่ายทอดนะคะจากแม่ ลดการถ่ายทอดจำนวนแบคทีเรีย Streptococcus mutans นะคะจากแม่สู่ลูกนะเขาก็มีงานวิจัยนะคะเขาก็บอกว่าเหมือนว่าเด็กนะคะที่แม่รับประทานไซลิทอลนะคะตอนท้องเนี่ยก็คือจะตรวจพบ เชื้อ Streptococcus mutans ได้น้อยกว่านะคะ แล้วก็ กว่าจะมีเชื้อเนี่ยนะคะก็คือจะนานกว่านะคะ จะเจอเชื้อเนี่ยก็คือจะนานกว่านะคะเขาเลยแนะนำนะคะให้ ใช้ไซลิทอลตั้งแต่ตอนท้องนะคะ รวมถึงเนี่ย ต่อให้ลูกคลอดออกมาแล้วเนาะก็ต้องใช้ก็แนะนำให้ใช้ในเด็กที่มีความเสี่ยงเนี่ย ปานกลางนะคะ สูง ปานกลางสูงสูงมากนะคะ caregiver เนี่ย ในกลุ่มเนี่ย ปานกลางสูงสูงมาก โดยที่ ให้เคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยค่ะ2ชิ้นนะคะ เป็นเวลา4ครั้ง2ชิ้นต่อครั้งเป็นเวลา4ครั้งนะคะ ก็คือตามฉลากที่มีนะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเนื้อหาของหมากฝรั่ง xylitol นะคะที่ช่วยป้องกันฟันผุนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยหมอก็แนะนำให้ทุกๆคนนะคะ ก็คือใช้หลายๆวิธีประกอบกันนะคะ ในการดูแลช่องปากของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ การใช้ไหมขัดฟันนะคะ การใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ รวมถึงการที่เราจะเปลี่ยนจากการ ทานหมากฝรั่งธรรมดานะคะ เป็นหมากฝรั่ง xylitol นะคะ หรือว่า ทานหมากฝรั่ง xylitol นะคะ เพื่อช่วยยับยั้งฟันผุอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงนะคะก็ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าคิดว่ามีสาระแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย